ค่ะก็เข้าไปที่ www.3deasystudio.com กันก่อนนะคะ ก็หลังจากนั้นก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็คลิกที่ Register ได้เลยนะคะ กดคลิกได้เลย เราจะทำการสมัครล็อกอินก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดกันนะ ก็กด Click here อีกครั้งหนึ่ง สำหรับการสมัครนะคะ ก็ใครก็ได้อีเมลอะไรก็ได้นะคะ สามารถสมัครได้เลยนะ ก็เราก็ใส่ตัว username email password repeat password นะคะ แล้วก็ first name last name พวกนี้นะ ให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะ ใส่ ก็ในการใช้ username นะคะ เขาก็จะมีข้อกำหนดอยู่นะคะว่าให้ใช้พวกตัวอักษรนะคะ ตัวเลขแล้วก็ตัวเครื่องมือไอ้เครื่องหมายพวกนี้นะคะ ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ก็คือเป็น 4 ตัวขึ้นไปนะก็ อ่านรายละเอียดแล้วก็สมัครได้เลยนะคะ พอสมัครเสร็จแล้วนะคะ ก็มาล็อกอินก่อนนะคะ ล็อกอินให้เรียบร้อย กดที่ Member Login เลยนะคะ แล้วก็ล็อกอินนะคะ จะเลือกเป็น 3D Material Download นะคะ คลิกได้เลย เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะคะ จะเป็นในหมวดของ 3D Material Download นะคะ ก็อาจจะมี 3 หมวดให้ได้เลือกนะคะ ขวามือจะเป็น Texture นะคะไอตัว Texture เนี้ยจะสงวนไว้สำหรับนักเรียนในคลาสนะคะที่สามารถดาวน์โหลดนะคะ ก็แต่สำหรับ 2 ตัวนี้ก็สามารถใช้ฟรีนะคะสำหรับบุคคลทั่วไปนะที่ต้องการจะใช้ตัว Material Corona นะคะ ก็อันนี้จะเป็น Material ธรรมดานะคะที่ผสมไว้ให้ ส่วนตรงนี้จะเป็น Material ที่เป็นแบรนด์นะคะเดี๋ยวจะลองตัวนี้ก่อนนะ ก็คลิกได้เลย พอมาถึงหน้านี้นะคะเนี่ยพอเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะเจอกับวัสดุตกแต่งงานหวายนะคะ วัสดุตกแต่งงานหินสังเคราะห์ วัสดุตกแต่งงานวีเนียร์หินนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้วีเนียร์หินก่อนก็ได้นะคะ ก็คลิกได้เลย เลื่อนลงมาก็จะเจอกับ ตัว branding นะคะ ก็คือตัวนี้ก็เป็นของตามนี้นะคะ บริษัทนี้ก็จะมีอธิบายไว้ให้ก็เข้ามาอ่านได้นะคะ หลังจากนั้นก็คลิกได้เลย อันนี้จะเป็น งานจริงๆนะคะ material จริงๆที่มีขายอยู่นะคะ ก็จะเป็นแผ่นหินวีเนียร์นะคะ ก็มีให้เลือกเลยเดี๋ยวจะเลือกสักตัวหนึ่งนะคะ ลองเลือกดูนะคะเดี๋ยวจะเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ตัว black นะคะ คลิก here ได้เลย ก็จะมีอธิบายรายละเอียดนะคะ รุ่นไว้ให้มีเว็บไซต์ไป เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ มีขนาดราคา แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อไว้นะคะ ก็ สามารถมาดูเพิ่มเติมที่ตรงนี้ได้แต่ถ้าจะดาวน์โหลดมาคลิกที่ตรงนี้ได้เลย ดาวน์โหลด 3D Material นะคะ ก็ดาวน์โหลดคลิกได้เลย จะต้องสมัครก่อนนะคะ ล็อกอินก่อนนะ แล้วค่อยมาคลิกดาวน์โหลดได้นะ นี่ก็คือ Material นะคะ ที่เราไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์มานะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ก็พอได้ไฟล์แบบนี้นะคะ คลิกขวาเลย แล้วเราก็ใช้เป็น hashtag ตัวนี้นะคะ each archive เสร็จแล้วก็ลบพวกนี้ไปได้เลยนะเดี๋ยวมาดูว่าแต่ละไฟล์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะไฟล์แรกนะ ก็จะได้เป็น 3D ไฟล์นะคะ มี preview แล้วก็มี texture นะ ลองดู preview ก็จะเป็นแบบนี้นะ texture ก็มีให้นะคะแบบนี้นะ แล้วก็มาเปิดที่โปรแกรมได้เลยนะคะ เดี๋ยวปิดไปก่อนนะ แล้วก็ กด P ออกมาก่อนนะคะ ก็วิธีการใช้งานนะคะ ให้เรามาที่ไฟล์ 3D ตรงนี้นะคะ 3D ไฟล์ แล้วก็อาจจะใช้ตั้งแต่ 2017 เป็นต้นไปนะคะ ถ้าต่ำกว่านี้จะใช้ไม่ได้นะคะ ก็ลากมาเลย กด merge นะคะ แล้วก็กด apply ก็ได้ auto rename ได้นะ ไอ้พวกนี้ก็ไม่เป็นไร ให้ clean corruption ไปก่อน กด close นะคะ ก็จะได้เป็นไฟล์ทั้งไฟล์อย่างนี้เลยนะ อันนี้พวกนี้ลบไปได้เลย พวกไฟกล้องต่างๆ ลบไปได้เลยนะคะ ก็จะเหลือ พวกนี้ไว้นะคะ อันนี้กด M นะคะ วิธีการใช้งานเดี๋ยวเราจะมาดูดไอ้พวก model ตัวนี้แหละนะคะ แล้วก็ใส่ texture ใหม่ก็ได้นะ ก็ เลือกสล็อตสักหนึ่งสล็อตนะคะ กดจิ้มตรงนี้เลย คลิกนะคะ แล้วก็จิ้ม มันก็จะขึ้นแบบนี้มาให้ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถไปใส่ที่ model ได้เลย แต่ถ้าใครไม่ขึ้นภาพแบบนี้ให้นะคะ ไม่เป็นไร ให้เรามาใส่ภาพเองทีละภาพนะคะ หรือว่าจะใช้ตัว Relink Bitmap ในการช่วยหาก็ได้นะสำหรับใครที่เรียนในคลาสนะคะ ก็จะมีตัว Relink Bitmap ตัวนี้สอนไว้นะ ก็ไปโหลดมาใช้งานได้แต่ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ก็มาคลิกที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงแมปพวกนี้เราก็สามารถใส่รูปภาพได้เลยนะ ตัวรูปภาพเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ตรง texture ตรงนี้นะคะ เราก็ดูว่าอันนี้เป็นชื่ออะไร แล้วเราก็ลากมาใส่ได้เลยนะ ภาพมันจะขึ้นโชว์ให้นะคะ